หนึ่งในการลงทุนที่น่าสนใจคือบริการตู้หยอดเหรียญที่ทุกวันนี้มีให้เห็นหลายแบบทั้งตู้เติมน้ำ ตู้เติมเงินโทรศัพท์ ตู้เติมน้ำมัน รวมถึงบริการซักผ้าแบบหยอดเหรียญต่างๆด้วยคำถามคือ ธุรกิจตู้หยอดเหรียญจะทำให้เรารวย หรือมีเงินใช้ได้จริงหรือ ทั้งนี้เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์มองว่าทุกอย่างต้องมีเคล็ดลับ หากจับจุดถูกเลือกวิธีลงทุนที่ถูกต้อง อาจจะทำให้เรามีรายได้แบบเสือนอนกิน หรือมีเงินทุนหมุนเวียนได้มากขึ้น 1. ต้องเลือกทำเลที่เหมาะสม เริ่มต้นกันที่ทำเลเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นตู้ที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีคนมาใช้บริการ มันก็หมดความหมาย หลายคนเลือกทำเลที่ผิดพลาด อาศัยแค่คิดว่าเดี๋ยวก็มีคนมาใช้บริการ ซึ่งอาจจะนานๆทีแบบนี้คงไม่คุ้มค่าการลงทุนแน่ ยกตัวอย่างการลงทุนของบางคนที่ทำเป็นอาชีพหลัก อาจต้องลงทุนขั้นต่ำที่ 10 ตู้ บางคนมากถึง 40 ตู้ ซึ่งทำเลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเป็นตู้เติมเงินมือถือทำเลที่ตั้ง นอกจากจะอิงแหล่งชุมชนแล้ว ต้องอิงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เติมเงินครั้งละไม่มาก แต่บ่อยครั้งต่อวัน ส่วนโอกาสทำเลในอนาคตขยายตามขอบชุมชนเมือง ไปตามอสังหาริมทรัพย์ที่โต แม้แต่ชุมชนโรงงาน 2. ศึกษารูปแบบการลงทุน ปัจจุบันเรามีผู้ให้บริการตู้หยอดเหรียญจำนวนมาก ทั้งแบบที่เป็นแฟรนไชส์และไม่ใช่แฟรนไชส์ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็มีเงื่อนไขสัญญาที่แตกต่างกันไป เราควรศึกษาเรื่องนี้ให้เข้าใจชัดเจน ส่วนใหญ่แนะนำให้เริ่มจาก 1-2 ตู้ และทยอยเพิ่มขึ้น มีสถิติที่น่าสนใจว่าผู้ที่ไม่ทำอาชีพอื่นเลย จะลงทุนเฉลี่ย 10 ตู้ และบริหารตู้อย่างเดียว การบริหารคือเข้าทำความสะอาดและเก็บเงิน แบ่งเวลาในการเข้าไปดูแล การสร้างรายได้จากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญขึ้นอยู่กับทำเล 3. กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของตู้หยอดเหรียญ ก่อนลงทุนตู้หยอดเหรียญใดๆ ต้องดูว่าตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของกลุ่มลูกค้าในพื้นที่หรือไม่ เช่น ตู้น้ำต้องตอบโจทย์การจัดการน้ำ มีความสะอาด การดูแลรักษา บำรุง และการทำความสะอาดตู้ภายนอก ตู้เติมเงินมือถือก็ต้องสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นได้อย่างรวดเร็ว เช่น กระบวนการเติมเงินภายใน 20 วินาที จากที่ผ่านมาอยู่ที่ 1-2 นาที ถึงจบกระบวนการ 4. การบริหารจัดการเหรียญ เพราะเหรียญเป็นเงินที่มีน้ำหนัก การขายเหรียญเป็นภาระที่ผู้ประกอบการต้องสนใจ อาจต้องลงทุนกับการคัดแยกเหรียญให้กับธนาคารหรือกลุ่มแม่ค้าสำหรับตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ1ใบ จะใส่เหรียญบาทได้อย่างต่ำ 5,000 เหรียญ ถ้าเหรียญ10 เป็น 10,000 เหรียญ ขึ้นอยู่กับชนิดและขนาดความบรรจุของตู้ 5. ส่งเสริมการตลาดออนไลน์ร่วมด้วย ไม่ใช่ว่าเรามีตู้หยอดเหรียญแล้วจะสบายใจไม่คิดทำการตลาดเพิ่ม ด้วยหวังรอให้คนมาเห็นและใช้บริการเพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญคือเราต้องกระตุ้นให้คนอยากมาใช้บริการ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีตู้บริการ หรือบางทีก็รู้ว่ามีแต่คิดว่าไม่จำเป็นและไม่อยากใช้ การตลาดออนไลน์ เราต้องสื่อให้เห็นว่าเราคือตู้เกี่ยวกับอะไร สามารถทำอะไรได้บ้าง และลูกค้าจะได้ประโยชน์อย่างไร ถ้าแวะเวียนมาใช้บริการที่ตู้หยอดเหรียญแห่งนี้ เราสามารถทำการตลาดได้หลายแบบ ทั้งการแจกใบปลิว การรีวิว และการอัดคลิปวิธีการใช้เป็นต้น 6. ศึกษาและนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ ตู้หยอดเหรียญถือเป็นนวัตกรรมที่มีการพัฒนาต่อเนื่อง อนาคตข้างหน้า ตู้หยอดเหรียญแบบที่เราคุ้นเคยกำลังเปลี่ยนหน้าตาไปด้วย ด้วยเทคโนโลยีแห่งยุคสมัยอย่าง AI และ Machine Learning สินค้าก็คงยังอยู่ในตู้ แต่จะสั่งซื้อจากที่ไหนก็ได้ทุกที่ทุกเวลา ในฐานะที่เราอยากลงทุนด้านนี้ ต้องศึกษาแนวทาง และหาวิธีการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ ให้มีประสิทธิภาพ เพราะหากยึดติดอยู่กับเทคโนโลยีเดิมๆ ฟังก์ชันเดิมๆ ไม่มีการอัปเดต คนส่วนใหญ่จะแห่ไปใช้ตู้บริการที่ใหม่กว่า ทันสมัยกว่า สุดท้ายการลงทุนของเราก็อาจล้มเหลวได้ 7. พัฒนาตัวเองไปสู่การขายแฟรนไชส์ หากคิดจะสร้างรายได้จากเรื่องนี้ ควรหาโอกาสพัฒนาสร้างนวัตกรรมของตัวเอง และขายในระบบแฟรนไชส์ก็จะมีโอกาสรวยเร็วมากขึ้น โดยส่วนมากการจะทำธุรกิจแฟรนไชส์เราต้องวางระบบการบริหารจัดการให้ชัดเจน มีทีมงานที่มีคุณภาพ มีตู้หยอดเหรียญในแบบของเราเองสำคัญประการต่อมาก็คือการทำสัญญาและเงื่อนไขกับผู้ลงทุน โดยทั่วไปการทำธุรกิจเครื่องหยอดเหรียญจะต้องจ่ายส่วนแบ่งให้กับเจ้าของเครื่อง ซึ่งเป็นในกรณีเช่าเครื่องหรือซื้อแฟรนไชส์ซึ่งจะต้องมีการทำสัญญาร่วมกันระหว่างเจ้าของเครื่องและผู้ลงทุน อัตราที่เหมาะสมคือค่าคอมมิชชั่นประมาณ 10-20% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนและขนาดของเครื่อง ในฐานะเจ้าของเครื่องต้องปฏิบัติตามสัญญาในการจัดทำงบการขาย และค่าคอมมิชชั่นให้กับเจ้าของธุรกิจหรือทรัพย์สิน ในสัญญาควรระบุประเภทของเครื่องและผลิตภัณฑ์ที่จำหน่าย ความยาวของสัญญา ข้อกำหนดในการยกเลิกสัญญา เนื่องจากผิดสัญญา หรือไม่สามารถทำกำไรได้ ความพิเศษถ้ามี สิทธิในการเปลี่ยนเพิ่มหรือลดจำนวนเครื่องจักร และควรมีการร่างสัญญาหรือทบทวนโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายด้วย ทั้งนี้การลงทุนตู้หยอดเหรียญเป็นอีกแนวทางการสร้างรายได้ที่น่าสนใจ แต่ก็มีอีกหลายสิ่งที่ควรต้องพึงระวัง เช่น การใช้งานที่ไม่ถูกวิธีของคนจำนวนมาก จึงต้องมีการบำรุงรักษาที่ดี หรือการซ่อมแซมและทำให้เครื่องดูใหม่อยู่ตลอดเวลา การป้องกันไม่ให้เครื่องถูกขโมยเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือมาตรการที่เราต้องคิด และทำให้เป็นรูปร่างชัดเจน เพื่อโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจสมกับที่ตั้งใจไว้